วัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl นกแก้วตัว love love ได้ยินเสียงนกกวักไหมจ๊ะ มาออกซิเจนที่ยายผลิต ยายผลิตออกซิเจนเอง ใครจำได้ อันนี้พันธุ์อะไร เนี่ย ใครจำได้มันแตกแล้วเห็นไหม ออกซิเจนทั้งนั้นเลย ผลิตสวยงาม อันนี้ตำลึงตัวเมีย ใครที่ขี้ไม่ออก กินอันเนี้ยดี กินพอประมาณนะ เนี่ยสักเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยห้าเนี่ยรับรองขี้ไหลปืด เอาแค่นี้พอ อย่ากินเยอะ กินเยอะมันจะขี้ไหลมากเกิน เอาแค่หอมปากหอมคอ ตัวเมียตำลึงตัวเมีย สองยอดก็พอแล้ว ปลูกไว้ให้รู้ว่าตำลึงตัวเมีย ไป เยี่ยมชมสวนออกซิเจน การผลิตออกซิเจนของ Matza kl แหล่งผลิตออกซิเจน หายใจโล่ง เมื่อเช้ายายรดน้ำยายรดตั้งแต่ข้างบน รดตั้งแต่ข้างบน มันจะเกิดชุ่ม น้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟ <laughs> น้ำมีน้อยก็ต้องใช้อย่างประหยัด แต่สามารถผลิตออกซิเจนเองนี่ตะไคร้ใครอยากได้พันธุ์ ไอ้หนู มาแล้วเหรอจ๊ะลูกฮะ ไอ้ข่าวว่ามาแล้ว มันไปหากินที่อื่น ไม่คล่องมานี่มันได้กินแป๊บเดียวมันทำมาอ้อนน่ะนะนี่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 มังกรผงาดแล้วจ้า นี่ นี่ นู่น <laughs> เห็นแล้วเห็นไหม ต้นหอม หอมใหญ่ เน่าแล้วมั้ง อืม เดี๋ยวไปเอาน้ำมาเทนกก่อน กรอกน้ำมา นี่ที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้งนี่ นี่เลยจ้า เราจะเทน้ำให้นก ออกซิเจนทั้งนั้นเลย เทน้ำไว้ให้นก เติมไว้ เติมมีน้อยเติมน้อย ใช้สอยอย่างประหยัดน้ำ ตั้งไว้ มันเดินมามันจะได้กินหิว นกหนูนกหนา Matza kl ออกซิเจนยาย แหล่งผลิตออกซิเจน สดชื่น ชื่นใจ